การสร้างพระเครื่องกับศาสนาพุทธ พระคณาจารย์บางท่านจะมีการสร้างพระเครื่อง ซึ่งอาจเป็นรูปเปรียบพระพุทธเจ้า พระอรหันต์หรือรูปท่านเองก็ตาม ท่านดำเนินตามเจตนาของคนโบราณเพื่อเป็นการสืบทอดพระศาสนา และให้ผู้นำไปใช้มีจิตนึกถึงพระอยู่เสมอ มีอนุสติระลึกถึงทำให้เกิดสมาธิจิตใจเป็นคนดี เนื่องจากมีพระเครื่องติดตัว เจตนาของผู้สร้างมีความบริสุทธิ์ ไม่ได้คิดให้ชาวบ้านไปตีรันฟันแทงฉกชิงหรือวิ่งราว ประพฤติตัวเป็นคนพาลโดยคิดว่า อำนาจพระจะช่วยปกป้องรักษา จึงเกิดเป็นพระเครื่อง หรือที่รวมเรียกว่า วัตถุมงคล เพื่อให้สาธุชนไปบูชาระลึกถึงทำตนให้เป็นคนดี เพราะปุถุชนโดยทั่วไปแล้ว ยังต้องอาศัยเครื่องเหนี่ยวนำให้เกิดศรัทธา พูดง่ายๆก็คือ ยังมีการยึดติดอยู่ตามระดับภูมิธรรมที่มีในตัวเอง ถ้าวาสนาบารมียังอ่อน ก็ต้องมีเครื่องให้กำลังใจ แม้จะถือว่าเป็นเปลือกหรือกระพี้ก็ตาม เพราะเขาติดวัตถุมงคล ด้วยเหตุเช่นนี้ พระคณาจารย์ที่เป็นพระสุปฏิปันโนหลายองค์เช่น หลวงพ่อวัดปากน้ำ หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ฟั่นอาจารโรเป็นต้น จึงมีการปลุกเสกวัตถุมงคลเหล่านี้ แต่เริ่มเดิมที ท่านธรรมวิตโกหรือท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิต ท่านเองก็ไม่นิยมในการปลุกเสกพระเครื่อง แต่ในระยะหลังท่านกล่าวว่า มีคนอยู่หลายระดับ ระดับหยาบขอให้ติดสิ่งที่เรียกว่าพระเครื่องเอาไว้ดีกว่าไม่ยึดอะไรเลย ท่านจึงได้อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ ที่มีผู้ขอให้ท่านช่วย เพื่อนำไปสร้างสาธารณกุศลต่างๆ เช่น สร้างวัดโรงพยาบาลโรงเรียนเป็นต้น โดยส่วนตัวท่านเองไม่ได้เป็นผู้จัดสร้างขึ้น จะมีก็แต่ก้อนปฐวีธาตุหรือก้อนกรวด ที่ท่านสั่งให้นำมาเพื่ออธิษฐานจิต เหล่านี้ท่านเองก็ยังว่า สามารถกันนิวเคลียร์ได้ หากเราลองมาวิเคราะห์ถึงวัตถุมงคลต่างๆเหล่านี้ จะมีพลังงานต่างๆอยู่หรือไม่นั้น พลังงานในทางวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถพิสูจน์ได้ ได้แก่ พลังงานความร้อน พลังงานแสง และพลังงานเสียงเป็นต้น ซึ่งพลังงานเหล่านี้สามารถเปลี่ยนรูปไปได้เช่น จากพลังความร้อนเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานเสียงได้เช่น พวกเทปวิทยุต่างๆ ภาพยนตร์เป็นต้น แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังค้นไม่พบก็คือพลังงานจิต ซึ่งเรื่องนี้แม้แต่ไอน์สไตน์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลก ผู้ค้นพบสูตรของการสร้างพลังงานจากกระบวนการสลายอะตอม ให้เกิดปรมาณูนั้น ท่านยังยอมรับว่ามีจริงและยอมรับในพลังจิตของพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องราวนี้อยู่ในหนังสือของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่ยังไม่ทันที่ท่านจะพิสูจน์ตามหลักพระพุทธศาสนาก็สิ้นชีวิตเสียก่อน ถ้านักปราชญ์ท่านนี้ยังมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ก็อาจจะได้มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มารองรับหลักการทางพระพุทธศาสนาได้ หลวงปู่ดุลอตุโลพระอริยสงฆ์องค์สำคัญศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ผู้ล่วงลับไปแล้วได้กล่าวว่า ไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถจนกระทั่งเข้าถึงมิติที่สี่ คือการสร้างปรมาณู แต่ไอน์สไตน์ยังไม่สามารถเข้าสู่พุทธะได้ เนื่องจากไม่มีความรู้เพียงพอที่จะสลายกิเลสให้เป็นนิพพานได้ เรื่องราวในตอนนี้จากหนังสือของหลวงปู่ฝากไว้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ดังนั้นในเรื่องของพลังจิตเท่านั้นที่จะสามารถศึกษาเรื่องของจิตใจ ซึ่งมีหลายศาสนาที่มีผู้ได้พลังจิตหรืออภิญญาสมาบัติเช่น พวกฤาษีชีไพรในศาสนาพราหมณ์ที่เป็นผู้ค้นพบ โดยศึกษาเรื่องของสมาธิ แต่เขาเหล่านั้นขาดปัญญา หรือวิปัสสนาญาณในการที่จะสร้างพลังงานในการสลายกิเลส เหมือนกับวิธีการทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบตั้งแต่เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว แม้แต่รัสปูตินก็มีพลังจิต แต่สิ่งที่เขาได้นั้นนำมาใช้ในทางด้านที่ไม่เป็นประโยชน์ เป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิด เหมือนกับหมอเสน่ห์เล่ห์กล ซึ่งมีอำนาจจิตเหมือนกันแต่ใช้อำนาจเหล่านี้ในทางทำลายล้าง เรื่องราวเหล่านี้มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงสั่งสอนให้มีการสร้างพลังจิตในทางที่สะอาด สงบ สว่าง โดยมีการทำทานเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวที่มีอยู่ในสันดาน รักษาศีลคือการสร้างความปกติของใจ ไม่ทำลายเบียดเบียนผู้อื่นและมีการเจริญภาวนา คือวิธีการที่ทำให้ใจสงบได้ ใจที่สงบจะมีกำลังและพลังงานที่จะวิเคราะห์วิจารณ์สิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดได้ การที่จะต้องทำควบคู่ไปนี้ ทรงวางขอบข่ายไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เราหลงไปตามอำนาจของจิตที่เป็นทิพย์ ซึ่งผู้ที่ท่านทำสำเร็จได้ จะมีผลพลอยได้ คือพลังงานของจิตที่บริสุทธิ์แจ่มใส สามารถที่จะนำส่วนนี้มาถ่ายทอดลงในวัตถุมงคล ซึ่งเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ ที่จะเก็บพลังงานเหล่านี้ไว้ได้ หลวงพ่อดูหรือหลวงปู่ดูพรหมปัญโยกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่มีพลังจิตหรือทำไม่ดีก็รั่ว หมายถึงไม่สามารถบรรจุพลังงานเหล่านี้ลงในวัตถุมงคลได้ ท่านเล่าว่า รูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ข้างหน้านี้ เมื่อก่อนได้มาไม่เห็นมีใครเสกเลย เขาถามหลวงปู่ทวดว่า หลวงปู่ไม่ได้เข้าไปหรือ ท่านบอกว่า จะเข้าไปได้ยังไงล่ะรูปทั้งนั้น และเขาไม่ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกหรือ ท่านตอบว่า อาจารย์ขอรับนิมนต์มาเอาเงิน พระแปดองค์ที่มามีดีเพียงองค์เดียวอยู่ทางทิศหรดี แต่ท่านก็ไม่ได้ทำอะไร ท่านนั่งดูไส้ของตัวเอง ข้าก็เลยมาแก้ไข เจาะที่ฐานของท่านใส่ผงลงไป ทำใหม่ เขาถามว่า หลวงปู่อย่างนี้หลวงปู่อยู่ได้ไหม ท่านบอกว่าอยู่ได้ แสดงถึงการปลุกเสกพระไม่ใช่ของทำกันง่ายๆ ต้องมีพลังงานในตัวที่ดีเสียก่อน จึงจะสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดพลังงานขึ้นมาได้ หลวงปู่ท่านได้เล่าเอาไว้ว่า การเรียนวิชาทำผงจากหลวงพ่อเภาซึ่งเป็นอา วิธีทำผงเหล่านี้ของโบราณอาจารย์เพื่อเป็นการสร้างสมาธิในภิกษุที่ต้องการศึกษา หลวงพ่อดูหรือหลวงปู่ดูพรหมปัญโยบอกว่า ทำเรื่อยมาเก็บสะสมไว้แล้ว ก็สร้างพระปลุกเสกเรื่อยมา ดีกว่าสวดมนต์ทิ้งเปล่าๆ ซึ่งก็หมายถึงพลังงานที่ได้อธิษฐานให้อยู่กับวัตถุมงคลดีกว่า ลงผงนี้มีทำได้ดีเต็มที่ครั้งเดียว เมื่อสมัยกบฏบวรเดชกำลังนั่งทำอยู่ คนเขาเปิดประตูเข้ามา ประตูก็ไม่ได้ปิดกลอน เขาบอกว่า กำลังจับชุดใหญ่บวรเดชเป็นกบฏ ผมจะกลับบ้านทางไหน พอเขากลับไปแล้วมานั่งทำผง ผงสีขาวก็กลายเป็นสีแดงหมดมานึกในใจว่า เอาไว้ไม่ได้ คนที่ไม่รู้จะเป็นภัย ขนาดเศษผงที่ยังเหลืออยู่เอามาขีดศีรษะปวดหัวแทบจะแตก ต้องเอาน้ำมนต์มาล้างออกจึงจะหาย แสดงถึงพลังจิตที่เต็มที่แล้ว สามารถจะเปลี่ยนรูปของสิ่งของไปได้ หลวงพ่อสร้างพระตลอดมาตั้งแต่สมัยบวชใหม่ท่านบอกว่า ใจเราจะได้อยู่กับพระเป็นบุญเป็นกุศลดีกว่าไปทำอย่างอื่น จนมาถึงครั้งสำคัญที่ท่านได้วิชามหาจักรพรรดิก็คือ ท่านเจ้าคุณใหญ่ มีหนังสือของโบราณ หลวงพ่อดูหรือหลวงปู่ดูพรหมปัญโย เอามาอ่านตอนที่พระพุทธองค์ปราบท้าวมหาชมพู ซึ่งถือว่า ตัวเป็นพระมหาจักรพรรดิมีอำนาจมาก ท่านเล่าให้ฟังว่า อ่านไปก็ยิ่งมีความปิติ อ่านจนถึงเกือบเที่ยงคืน จนเจ้าคุณใหญ่กลับมาจากงานสวด ตั้งแต่นั้นก็ทำเรื่อยมา ของอะไรก็ตามไม่ใช่ทำวันเดียวต้องทำหลายครั้งจึงจะได้ ข้าเคยไปสักกับหลวงพ่อแสงที่บางบาน สักแล้วก็เข้าไปขอคาถาท่าน ท่านว่า ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องทำ พูดแล้วปิดกุฏิเข้าไปเลยไม่ออกมา เราก็มานั่งตรองดูก็จริงตามที่ท่านว่าคือ คนที่ไม่กินก็ต้องตาย อยู่ในโลกก็ต้องทำงาน ผู้แก่ตอนนี้ ต้องอยู่ในโลกเหยียบเรือสองแคมไปก่อน โลกบ้างธรรมะบ้าง โลกอย่างเดียวก็ไม่ดี ธรรมะอย่างเดียวก็ต้องบวชค่อยๆทำไปเถิด นักศึกษาที่เรียนหนังสือถ้าลองทำให้ดี เราเรียนเพื่อตัวเองเพื่อพ่อแม่และเพื่อประเทศชาติเราคิดอย่างนี้ก็ได้บุญแล้ว ท่านพูดถึงที่มาของคาถามหาจักรพรรดิ และยังแถมท้ายเรื่องที่ชวนคิดเป็นธรรมะอีกด้วย เกี่ยวกับพลังจิตของผู้ปลุกเสกพระเครื่องวัตถุมงคลนั้นท่านบอกว่ามีสามระดับ ผู้มีภูมิสมาธิสามารถตรวจสอบโดย เมื่อเราจับพระแล้วทำใจเฉยๆถ้ามีปิติขึ้นมาถึงข้อแขนแสดงว่ายังต่ำอยู่ หรือว่าบางทีมาถึงคอก็ยังไม่ดีมาก ถ้าจะให้ดีจริงๆแล้วต้องขึ้นถึงศีรษะท่วมตัว พระหลวงพ่อโตวัดระฆังนั้นขึ้นถึงศีรษะแสดงว่าดีมาก พระของหลวงพ่อคือพระพรหม พระพรหมที่เป็นพระผงนั้นโดยปกติท่านจะไม่มอบให้ใครง่ายๆ ท่านจะมอบให้เฉพาะกับผู้ปฏิบัติจริงจังเท่านั้นไม่ได้มีการจำหน่าย ผู้ที่ได้ไปจากหลวงพ่อดูหรือหลวงปู่ดู ซึ่งท่านมอบให้เองจึงมีความมั่นใจ เพราะท่านจะให้เป็นรายบุคคล ท่านเคยพูดว่า มีคนเขาเอาพระเข้าไปเช็คเขาตีราคาหนึ่งหมื่น เมื่อนายตำรวจแถวคลองเตยเขาบอกว่า พุทธคุณเทียบเท่าพระสมเด็จโต หมื่นหนึ่งข้าก็ไม่ให้เพราะไม่ใช่ของขาย ทำให้ดีก่อนแล้วจึงให้ เกี่ยวกับเรื่องราวพลังงานจิตในรูปของการส่งโทรจิต ซึ่งประเทศรัสเซียกำลังศึกษากันอยู่ในสมัยนั้น มีทั้งพระหลายๆท่านที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่น ท่านอาจารย์วันอุตโม ซึ่งเป็นพระอริยะสายท่านอาจารย์มั่นภูริทัตโตกล่าวไว้ว่า เรื่องของพลังจิตนั้น อย่างท่านอาจารย์ฟั่นนั่นนะนะ ท่านสามารถกำหนดจิตเพียงวินาทีเดียวก็สามารถทำให้เรือบินตก สามสิบถึงสี่สิบ ลำ ไม่ใช่กำหนดทีละลำไม่ทันกิน เรื่องราวนี้จากหนังสือจตุรารัตน์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่ทว่าท่านพระอาจารย์ฟั่นท่านไม่ทำเพราะกลัวบาป